ครับผม ครับ ครับครับครับ รู้ครับรู้ครับ
ไม่จ๋า เที่ยวถึงเรา
มากับเพื่อนครับมาจากโรงเรียนมากับเพื่อนครับ
วันด้วยวันนี้
อืม มามากับเผือน
ครับ
คือมามาคือคำว่ามากับเผือนคือมาแบบไหนอะไรครับ
มาจากโรงเรียนมานี่ครับกลับมาบ้าน
อ๋อ
กลับมาโคกปีบนะครับ
กลับมากับเผือน
กลับกลับโคกปีบ
เข้าบ้านกับเผือน
บ้านไม่ได้ข้าวมือคือมาโคกถึงโคกปีบกับเพื่อน
อ๋อ
ซึ่งพอออกโคกปีบ แล้วก็ มีคนมาส่งเรียกว่าส่งหน้าวัดแต่ผมก็คือไม่รู้นั่นแหละ
อ๋อมีคนเห็นอีกทีใช่ไหมครับมีคนบอกลุงอีกทีใช่ไหม
ครับ ก็คนจะคนนั้นอย่างอยู่อยู่ว่าเป็นมาส่งอะ
อืม คือใครอะครับ
ลอง
เขาเขามาส่งมาส่งที่ไหนอะครับ
ส่งหน้าวัดครับ
ส่งหน้าวัด
ครับ
วัดวัดเอของเนี่ยนะ
วัดโคกปีบนะครับ
วัดเขาปีเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ เขาเคยพูดด้วยปัญหามันมีอะไรนะไปทะเลาะ
ไม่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 ครับไม่มี คือถึงเวลาไม่เกี่ยวไปเนี่ยจะโทรหาผมบอกผมผมก็โทรกลับมา
อืมผู้เป็นผอนะ
ครับ
วันนี้ใครมาเจอครับ
มี
ใน
เจ๊กัน
ที่มาจากบ้านถือนั่นแหละไม่รู้ถือก็รื้อไปชวนเรียนมาเจอแล้วตั้งก็พอดีคนคน
พอ อยู่ใจแต่ว่า
คนที่มาไปบ่อที่บ้านนั่นคือว่าไปไม่รู้ใครลอยอยู่ป่าถอ
อ๋อ
ตามมาใบหลุนนะคนมีอายุต้องใส่เจ้าใบหลุนเขาก็ปานนั้นนะเขาก็เขาก็แหลงงัวเขาล้ำงัวอยู่ตามแก้ว
อ๋อ
ขอว่างั้นนะลูก
รถด้วยแล้วปลาโตนี่
เหลือนะ
ทำง่ายจังเลยที่เราหอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกันถ่ายต่อถ่ายรูป ได้ไหมวะ เอามาฉันเดียวปะ
ใช่หรอ